ผมอยากจะถามคุณติ่งข่าว Workpoint นะครับว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยเขาเรียกว่าติ่งข่าวหรือเขาเรียกว่าเต้าข่าวกันแน่นะครับสิ่งที่คุณโพสต์ไว้แล้วคุณก็ได้ลบในเวลาถัดมานะครับว่าเคส BM ลูกชายนายกเบี้ยวตอนแรกว่าพวกผู้ใหญ่ไม่เกี่ยวสุดท้ายก็เกี่ยวธรรมนัสโดนทักษิณฝากบอกให้กันหมายถึงคุณกันจอมพลังนะครับปล่อยให้เรื่องมันจบเถอะ นะครับ สิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณได้เช็คข่าวไหมคุณลากคุณทักษิณเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยคุณได้เช็คข่าวให้ดีแล้วหรือยังนะครับคุณได้ตรวจสอบสอบทานแหล่งข่าวในหลายๆทางหรือยังว่ามันจริงๆหรือเปล่านะครับไม่ใช่คุณไปทราบอะไรมานิดเดียวคุณก็มาโพสต์ ยอด follower ใน Facebook คุณนะถึง 481,000 คนนะคุณคิดว่าคนอื่นเขาจะแคปไม่ทันเหรอ นะครับแล้วคุณลากคุณทักษิณเข้าไปเกี่ยวข้องแบบนี้คุณไม่คิดว่าคนอื่นเขาจะเอาไปเป็นประเด็นเหรอ ก่อนทำมาคิดเยอะๆนะครับคือถ้าคุณไม่เกรงใจว่าคุณนะเป็น นักข่าว นะครับ คุณไม่เกรงใจตำแหน่งที่คุณเป็นอยู่ว่าคุณเป็นถึงผอ.ฝ่ายข่าวสถานี Workpoint นะครับ คุณก็เกรงใจคุณตาบ้าง คุณตาที่ไม่ใช่สามีคุณยายนะ <laughs> คุณตาปัญญานิรันดร์กุลเนี่ย ผู้ก่อตั้งเจ้าของช่อง Workpoint นะครับ ทำอะไรก็อย่าให้สังคมมันวุ่นวายสร้างความเกลียดชังกันไปมากกว่านี้เลยนะครับถึงจะเป็นอคติส่วนตัวช่วยเก็บไว้บ้างนะครับ ก็อยากจะฝากไว้เท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับ